ตู้ทำรู้อย่างนั้นนะมันต้อง ตู้ช่วงเกียรติรถกันนะ รถตู้รู้บอกมารู้บัตรบันชุบบัตรไปกัน
อีกนานไหมช่างจี
ฮะ
ใส่แต่นี้แล้วก็เชื่อมโครงครอบโครงไฟแค่นั้นบ่
ครับ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย วันนี้มา หาช่างเจแต่เช้าเลย ก็เอา เจ้าโรบอคอปครับมาให้ช่างเจตีกรวย ให้แต่เช้าเลยครับ
ตอนนี้ช่างกำลังมา
ผมหวังว่าอาทิตย์หน้าไปเอาเทเลอร์ผมจะสบายกว่านี้นะครับ
เทเลอร์วิ่งไวครับเทเลอร์รอบเร็วถึงไวอยู่
แล้วคันนี้มาไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครับไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงเนาะ ประมาณเที่ยงไหม
ไปเอาเทเลอร์มาเอกสาร แค่เป็นสำเนามาก่อนนะครับก็ ทะเบียนมาตามทีหลัง เราต้องออกเดินทางสมมติว่าไปเอาเทเลอร์น่าจะออกมาประมาณสักทุ่มสองทุ่มนะครับ มาถึงนี่ก็น่าประมาณ เที่ยงคืนพอดีนะครับไม่ต้องถึงเช้าเหมือนกันนี้นะ คันนี้ถึงเช้าเพราะเราออกมาแต่เที่ยงคืนเลยนะครับผม ก็คือตัวอะไรด้วยนะ เพราะว่าเอกสารไม่ค่อยพร้อม โอ้ ก็ มีตำรวจไปเชียร์ด้วย มีตำรวจเขาก็ขึ้นได้ คือมันก็มีอาชีพของเขานอน
ไปแล้วครับ
ลงกันนะครับ
เดี๋ยวจะมารอลุ้นกันนะฮะว่าจะหอนไหมเอ้าทำไมไปทางนั้นอ่ะ
อ๋อผิดทาง
<laughs>
รถมาจากช่องโจม
ไม่ใช่เครื่องจอม
อยู่ฝั่งนั้น อะไรท้ายกันทีเราไม่ปล่อยลงยาวเขาก็ทำเองที่บ้าน
ปลายก็ยังไม่ได้ใส่ครับ เราขับมาแบบนี้เลยด้วนๆจากสุพรรณบุรีมาแบบด้วนๆนี้เลย
Mờm đã tức dân cái đau rồi nó.
จะเห่าหรือจะหอนนะทีเนี้ย
Thì đúng rồi. Lên đây đã tức dân, nó liệng đây.
อีกเด้าเลย
Đâu rồi. Để tới lom.
ช่างเจการันตีว่าหอนใช่ไหม <laughs>
ครับที่ไหนลืมบ้างครับ เฮ้ย เขาเบ็ดเขาได้เบ็ดอะไร
เออ
โอ้ ตาสั้นตาสั้น
เอากุญแจไปถอดโคเบ็ดก่อน เอาดึง
เออทุกวันนี้
อุ้ย เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะหอนไหม ถ้าไม่หอนก็หอนเอานะพี่น้อง เอา
ต้องตั้ง
ลึบพี่ลึบ ฮึร เห็นหอนเลย
นี่ต้องตั้ง นี่ครับต้องตั้งนี้เลย ต้องใส่หม้อใหญ่
อันนี้ไม่มีปลายนะครับ เด็ดไอ้ด้วนนะพี่น้อง <laughs> แม่ มีปลายทดลองด้วยเหรอ <laughs> มีปลายทดลองงาน เริ่มลองดู ลองดู
ยกขึ้นยกขึ้นง่ายขึ้น แน่ง่ายแล้วง่ายไปแล้วเลย ชีวิตเลย
อ๋อเอา
เอาลอง หอนเอาเรื่องอยู่ครับ
อะไรละบ้าง ฝั่งนั้นเบิ้ลฝั่งนี้บอกว่า
เออ
ไหนลองเบิ้ลเลยผมลองเบิ้ลฟัง
อะไรเลย
ตึกได้สามหนึ่งต้นเดียว
ยกไม่ใช่มันจะไปเลยบ่
ไอ้อันนั้นลองเบิ้ลดูก่อน
เอาเชือกมันไปก็ได้
แล้วปกติเดียว
ตัวนายเชือกยาน่ะ
ตัดเหล็กตะวันให้บอกขึ้นไปใต้ มีตัดเหล็กนอกเลย บอกรถ นู่น
อ๋อ ตั้งใหม่ตั้งใหม่ อันนี้มันหอนปกติไหมเท่านี้ เท่านี้แหละเนาะ
มันอะไรกันนี้นิดนึง
มันยังไม่มีปลายด้วยแหละ ไม่รู้น่าจะ หอนให้ ไปตั้งอีกนิดหน่อย
ไม่รู้ไง
ฮะ
ไม่ได้เลย พี่เคยทำ
เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ส่วนที่เหลือจะไปตั้งจะไปนอนยังไงก็เสียอันก็ค่อยไปจัดการที่อู่ต่อ แล้วก็ไปจัด ทำกระบะเรียบร้อยถึงจะได้ใส่ปลายท่อใช่ไหม เครื่องสวยมากครับคนนี้ แจ๋วเลยอะ เอี่ยมเอี่ยมเลย ตอนนี้ไฟมาเต็มแล้วนะฮะเมื่อเช้าไฟมาพอกับเทิร์น <laughs> ตอนนี้ไฟมาเต็มแล้ว เดินหน้าเต็มกำลังครับ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม
ครับ
ครับคลิปนี้ไปแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ ไปนอนครับผม <laughs>